จงแคล้วพวงภัย ช่วยกันรักวันปีใหม่ ถ้าเลิงหรือไรไว้มัน สุขสีปีใหม่ไม้ สุขใจและกายรวมกัน สำราญสำเริงมันเริงมันสุขสันต์ยิ้มกันไว้ก่อน สิ่งที่ล่วงแล้วให้แล้วกันไป อย่าได้ผูกใจอาวรณ์ จับมือกันไว้ อวย พรสุขสโมสร
หลายฝ่ายหวั่นจนยอดใช้ปีใหม่ตกต่ำสุดในรอบ หก ปีจริงหรือ เปิดใจวิกฤตเศรษฐกิจปี สี่สิบ และวิกฤตน้ำท่วมปี ห้าสี่ กับบรรณาธิการบริหารหนังสือพิมพ์ฐานเศรษฐกิจ ผู้บริหารห้างเซ็นทรัลวิเคราะห์เศรษฐกิจไทยปี ห้าห้า เชื่อมั่นแผนฟื้นฟูหลังน้ำลดของรัฐบาล คาดการณ์เศรษฐกิจไทยดีขึ้น
สวัสดีปีใหม่ค่ะคุณผู้ชมค่ะพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะกับดิฉันนวัสดาปกมนตรีและรายการหาทางออก The Exit ค่ะวันนี้นะคะดิฉันมายืนอยู่ที่ลานสี่แยกราชประสงค์นะคะตรงบริเวณลานของ Central World ซึ่งถือเป็นแลนด์มาร์คของคนกรุงเทพค่ะเพราะว่าทุกปีเขาจะมาเคาน์ดาวน์ปีใหม่ที่นี่กันนะคะและสำหรับปีนี้ค่ะ Central World นั้นเนี่ยก็มีเส้นต้นคริสต์มาสที่สูงที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เลยทีเดียวนะคะและนอกจากนั้นเนี่ยก็ยังเป็นต้นคริสต์มาสที่ประหยัดพลังงานด้วยนั่นก็คือใช้พลังงานจากโซลาร์เซลล์ค่ะ วันนี้หัวข้อที่เราจะมาคุยกันในรายการนะคะเป็นเรื่องของภาวะเศรษฐกิจซึ่งหลังจากมหาอุทกภัยครั้งใหญ่นะคะก็ทำให้มีการคาดการณ์ตัวเลข จี ดี พี ของประเทศไทยว่าจะขยายตัวเพียงแค่ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ และนอกจากนั้นก็ยังมีผลสำรวจรายงานการจับจ่ายใช้สอยของประชาชนในช่วงเทศกาลขึ้นปีใหม่ว่าต่ำที่สุดในรอบ หก ปีค่ะขณะเดียวกันนะคะรัฐบาลก็ได้ดำเนินการออกแผนในการฟื้นฟูประเทศขึ้นมาซึ่งก็คาดว่าจะช่วยเพิ่มเงินในกระเป๋าให้ประชาชนแล้วก็จะกระตุ้นในเรื่องของยอดขายของบรรดานักธุรกิจและกิจการต่างๆเราจะมาหาทางออกกันว่าจะทำยังไงถึงจะดีที่สุดนะคะสำหรับเหตุการณ์นี้ซึ่งแขกรับเชิญสองท่านของเราในวันนี้ค่ะท่านแรกนะคะเป็นบรรณาธิการบริหารของหนังสือพิมพ์เศรษฐกิจชื่อดังท่านผู้นี้คร่ำหวอดอยู่ในวงการของสื่อมวลชนสายเศรษฐกิจมาเป็นเวลากว่า สามสิบ ปีผ่านร้อนผ่านหนาวมามากนะคะเพราะว่าหนังสือพิมพ์ที่เขาสังกัดนั้นเคยผ่านในจุดที่รุ่งเรืองที่สุดแล้วก็ในช่วงที่ถึงขนาดว่าต้องลดจำนวนพนักงานมาแล้วด้วยคุณชัยวัฒน์วณิชวัฒนะบรรณาธิการบริหารของหนังสือพิมพ์ฐานเศรษฐกิจจะมาพูดคุยกับเราในวันนี้ค่ะและนอกจากนั้นอีกท่านหนึ่งก็เป็นนักธุรกิจรุ่นใหม่ไฟแรงนะคะดรณัฐกิจตั้งภูลสินธนา ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่สายงานการตลาดของบริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชน ซึ่งก็คร่ำวอดอยู่ในวงการธุรกิจค้าปลีกของห้างสรรพสินค้ามาเป็นเวลากว่า ห้า ปี แต่ว่าช่วงนี้นะคะ เราไปดูอุณหภูมิที่แท้จริงในการจับจ่ายใช้สอยของประชาชนในช่วงเทศกาลขึ้นปีใหม่กันก่อนค่ะ
เมื่อกล่าวถึงเทศกาลปีใหม่ หลายคนคงนึกถึงของขวัญแทนใจเป็นอันดับต้นๆ เทศกาลปีใหม่ถือเป็นหนึ่งในเทศกาลยอดนิยมของคนทั่วโลก ที่คนส่วนใหญ่มักมอบของขวัญชิ้นพิเศษให้กับญาติผู้ใหญ่ ผู้มีพระคุณที่เคารพนับถือ เพื่อนร่วมงาน เพื่อนสนิท คนรักหรือคนรู้ใจ แทนความรู้สึกดีๆที่มีให้กันตลอดปี โดยของขวัญแต่ละชิ้นก็มีราคาแตกต่างกันไปตามสถานะของผู้ให้ แม้ว่าบรรยากาศในช่วงฉลองปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จะไม่คึกคักเท่าที่ควร เพราะนอกจากคนกรุงเทพต้องเผชิญแนวโน้มการปรับตัวสูงขึ้นของราคาสินค้าและราคาน้ำมันแล้ว ยังเพิ่งผ่านวิกฤตน้ำท่วมครั้งใหญ่เมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่ผ่านมา ที่ส่งผลกระทบโดยตรงต่อปัจจัยทางเศรษฐกิจ จนทำให้ผู้บริโภคต้องระมัดระวังและวางแผนในการจับจ่ายใช้สอยมากขึ้น เพราะส่วนใหญ่อยู่ในช่วงระหว่างการฟื้นฟูและซ่อมแซมบ้านจากผลกระทบน้ำท่วม ซึ่งทั้งหมดถือเป็นปัจจัยสำคัญต่อยอดการใช้จ่ายที่ลดลงของคนกรุงเทพในช่วงปีใหม่เป็นอย่างมาก จากผลสำรวจความคิดเห็นของประชาชนหลายสำนัก อย่างกรุงเทพโพลพบว่าสถานการณ์น้ำท่วมทำให้คนกรุงเทพร้อยละ สี่สิบเจ็ด ใช้จ่ายช่วงปีใหม่นี้ลดลงเมื่อเปรียบเทียบกับปีที่ผ่านมาด้านศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย เผยผลสำรวจพฤติกรรมการใช้จ่ายของผู้บริโภคช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ว่าผู้บริโภคมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงไป โดยคาดการณ์ว่ายอดการใช้จ่ายปีใหม่นี้เฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดร้อยเจ็ดสิบสี่ บาทต่อคน และมีเงินเดือนสะพัดถึง เก้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ ล้านบาท ซึ่งเพิ่มขึ้นร้อยละ สองจุดเจ็ดแปด ต่ำที่สุดในรอบ หก ปี เนื่องจากต้องเก็บเงินไว้ซ่อมแซมฟื้นฟูบ้าน ทั้งนี้ยังพบว่าประชาชนต้องการให้รัฐบาลแก้ปัญหาเศรษฐกิจและเร่งฟื้นฟูความเชื่อมั่นให้กลับมาโดยเร็ว เพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับคนไทยทุกคน ไม่เพียงเท่านั้น ศูนย์วิจัยกสิกรยังสำรวจพบว่าผลจากการใช้จ่ายอย่างระมัดระวังในช่วงปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ทำให้คนกรุงเทพถึงร้อยละ หกสิบเอ็ดจุดแปด เลือกซื้อของขวัญโดยคำนึงถึงประโยชน์ใช้สอยมากที่สุด และคำนึงถึงคุณภาพและราคาเป็นปัจจัยรองลงมา รวมทั้งการเลือกซื้อของนั้นต้องอยู่ในงบประมาณที่จำกัดด้วย
จริงๆเราจะบอกตรงว่าก็มีต้องลดลงบ้าง เพราะว่าค่าใช้จ่ายมันค่อนข้างเยอะ ในส่วนของที่เราจะต้องทำบ้านของตัวเองอะค่ะ แล้วก็ อาจจะ เหมือนกับก็ยังให้คนอื่นอยู่แต่ว่าอาจจะมูลค่าจะน้อยลง
บอกตรงก็ลดลงเหมือนกัน เพราะว่ามันไม่หนึ่งผลกระทบเกี่ยวกับน้ำท่วมด้วยสองเกี่ยวกับเศรษฐกิจด้วยที่ค่าครองชีพหรืออะไรเงี้ยมันก็แพงขึ้นตามลำดับใช่ไหมคะก็ต้องคิดเยอะนิดนึงอะค่ะของที่จะให้ก็ต้องดูค่ะว่าเขาใช้ได้ประโยชน์จริงๆหรือเปล่า
น้อยลงค่ะ คือเอ่อเศรษฐกิจช่วงนี้ไม่ค่อยดีไงคะ แล้วก็ต้องเผื่อตังค์ไว้ด้วย สิ่งของเล็กๆน้อยๆคือน้ำใจไงคะ เป็นน้ำใจมากกว่า ให้แบบพวกญาติๆเพื่อนๆแค่นั้นเอง
ไม่ได้ลดลงอ่ะพี่ก็ธรรมดาของพี่ปกติ เพราะพี่ก็ มันก็คืออยู่ในระดับที่พี่มันพี่ก็ไม่ได้ซื้ออะไรที่ฟุ่มเฟือยอยู่แล้วไงมันก็เลยไม่ได้กระทบอะไรกับพี่มากมายไงก็ซื้อให้เฉพาะคนที่เราเคารพอย่างเงี้ยเออแล้วก็ให้เพื่อน
ลดลงแน่นอนซ่อมบ้านนี่ก็เป็นหมื่นแล้วนะผมไม่อยากให้ทุกคนไปพึ่งรัฐนะ มันโดนทุกอย่างมันโดนเยอะรัฐรัฐเขาไม่ทำอะไรทำอะไรมากไม่ได้หรอกมันจะเอาเงินที่ไหนมาเยอะแยะถูกไหม ไอคนที่อยากจะไปจริงๆนะอยากไปคนเดือดร้อนจริงๆนะจะช่วย
นอกจากนี้ธนาคารแห่งประเทศไทยประเมินเศรษฐกิจของประเทศในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ซึ่งถือเป็นช่วงการฟื้นฟูประเทศว่าจะโตขึ้นประมาณร้อยละ สี่จุดแปด แต่ทั้งนี้ต้องขึ้นอยู่กับปัจจัยต่างๆที่เป็นตัวแปรสำคัญด้วยตั้งแต่นโยบายของรัฐบาลที่ขณะนี้ได้เร่งดำเนินแผนยุทธศาสตร์ฟื้นฟูและเยียวยาหลังน้ำลดเพื่อให้ระบบต่างๆกลับมาทำงานได้ตามปกติรวมทั้งการให้เงินช่วยเหลือครอบครัวผู้ประสบภัยและเงินสิทธิประโยชน์ต่างๆตลอดจนแนวโน้มการบริโภคและการใช้สอยของประชาชนที่คาดการณ์ว่าประชาชนส่วนใหญ่จำเป็นต้องซื้อเฟอร์นิเจอร์และเครื่องใช้ไฟฟ้าใหม่เนื่องจากได้รับความเสียหายจากน้ำท่วมรวมทั้งเชื่อมั่นว่าการลงทุนของภาคเอกชนจะเพิ่มขึ้นเพราะมีการฟื้นฟูโรงงานในนิคมอุตสาหกรรมต่างๆเพื่อให้เกิดการลงทุนใหม่ดังนั้นสิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นตัวช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศได้ในระดับหนึ่งอย่างไรก็ตามวิกฤตน้ำท่วมที่ผ่านไปเชื่อว่าคนไทยทุกคนจะเป็นพลังสำคัญที่ฝ่าวิกฤตในครั้งนี้ไปได้โดยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เริ่มต้นปีใหม่เราคนไทยทุกคนจะก้าวต่อไปเพื่อให้เศรษฐกิจไทยเดินหน้าและแข่งขันกับต่างชาติต่อไปได้
ผ่านมาปีห้าสี่อุทกภัยเนี่ยมันเป็นเรื่องของภัยธรรมชาติ
ค่ะ
อ่ามันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องฟองสบู่มันเป็นภัยธรรมชาติที่ เข้ามาถล่มแล้วเราก็สู้กับธรรมชาติไม่ไหว
อืม
วันนี้ ชีวิตที่เปลี่ยนไป อาจทำให้ความรู้สึกที่มีต่อสายน้ำไม่เหมือนเดิม แต่เราเชื่อว่าเพียงเรียนรู้ที่จะอยู่กับธรรมชาติอย่างเกื้อกูล สายน้ำที่เรารักและผูกพันจะกลับมาสวยงามเหมือนเดิมและอยู่กับเราอย่างยั่งยืน
เปิดมุมมองใหม่ ยกระดับความคิด ทุกวันอาทิตย์ ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบนาทีกับรายการหาทางออก The Exit